สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ BJ เบจุยไทยเมกา เราจะมาซื้อ ของกิน วัตถุดิบเนาะผัก ของไทยๆ ที่ไทยทาวน์ เดี๋ยวเราจะไปร้านสีลมค่ะ นี่นะคะ Silom Market ทำไมมันเงียบๆจังเลยอะ ระบาดก่อน เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรบ้างโปรดติดตามนะคะ ว่าเราจะหมดกี่บาท ลอดช่องเนาะ6 เหรียญ
ยังโหระพายัง
อ่ะโหระพา เดี๋ยวเราจะซื้อไข่ไก่ไปด้วย ตะไคร้ กำละ99 เซนต์ ใบมะกรูด น่ารักกระจุมเทียมมากเลยใบมะกรูด โอ้มีต้นผักชี 89มะละกอน่าเอาไปตำมากเลยอ่ะเอาลูกเล็กก็ได้เนาะ แล้วมันสดๆเลยอ่ะ เอาลูกนี้เนาะ
อืม
เอา เห็ดหูหนู อยากกินคิดแคทนะ 5.99 แล้วก็เอาฮานามิไปด้วย นี่ โอ้ ขนมตูมตาม 2.79 โอ้ ปาปริก้า 2.99 เนี่ยต้องเป็นเลบ้านเรานะอร่อย เล 2.79 ที่รักเต็มมือแล้วอ่ะ อยากกินอันนี้ด้วย อันนี้ 3.59 โอ้ อันนี้มันเป็นของ
ของแช่แข็ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ข้าวหลามก็มี <laughs> ข้าวหลามหนองมน
โอ้ยดูอันนี้ดิ เนี่ย
ขนมตาล
เออ เอาไหม
เอาเดี๋ยวเอาไปนึ่งก็ได้นะ
ขนมเวเฟอร์อันนี้อร่อย 4.09 แล้วอันนี้ล่ะ ไม่รู้กี่บาท อ๋อ 4.59 อันนี้ 4.59
เอาไอ้ขิงผงไปชงด้วย
ผงขิงเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แบบที่มันเป็นแบบ
เนี่ยเหรอ
ชา
นี่ปะ
ขิงผงสำเร็จ
อืม
แล้วเอาเป็นแบบชาดีกว่า
ใช่ โอ้ อันนี้เป็นโซนมาม่า นี่เราจะมาเอา ผงผัดไทย 1.49 เอาไปเลย3แล้วเราจะเอามาม่า ไวๆ อันนี้ เราจะลองกิน 79 เซนต์ ต้มโค้งเหรอ โอ้ ต้มโค้งก็น่ากินนะ ต้มโค้ง 65 เซนต์ ของนี้น่ากินนะ 99 เซนต์ ไม่ได้กินมาม่านาน นี่ล่ะ แพ็คละ 7.99
So we'll get that.
Is black soy sauce
But it doesn't say dark, it says black.
อันนี้เท่าไหร่2 ดอล
No, it's different. Okay, so I'm only gonna get what we really find.
โอ้ นี่สวรรค์ของเราอยู่นี่ แม่
She said it has to
สามแม่ครัว
requested it. If not, she'll end up getting it. So oyster.
เอ็งเอาไหมวุ้นมะพร้าว มะม่วงดอง เฉาก๊วย ต้องเงาะต้องเงาะ ต้องเงาะนะเลมบูแท่นนะ 2.99 หาน้ำตาลปี๊บ
มันอ่านกันไปเรื่อยเว้ย
น้ำปลา น้ำปลาน่าจะอยู่แถบนี้แหละ ซอส โอ้ดูซอสสิ นี่พันท้ายนะจ๊ะ
นี่น้ำปลา
โอ้แย่แย่น้ำปลาที่พรสด้วยนะ <laughs> ที่พรสเท่าไหร่ 3.59 โอ้น้ำปลาที่พรสนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูปลาทูช่องนู้นอ่ะ เบนเน็ตจะสบู่เบนเน็ตปลาทูนะ เราจะเอาปลาทูปลาทูปลาทูนึ่ง แพ็คละเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ดูนะว่าหมดนี่ราคาเท่าไหร่ ที่เราเอานั้นมาก่อน เอาถุงนั้นมาก่อนสิริรวมนะคะ ซื้อไปทั้งหมด 175.83 ดอลลาร์ เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคำนวณนะคะ ไม่ได้ซื้อนานเนาะ เห็นอะไรก็หยิบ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 เลย มีแต่ของอยากกินทั้งนั้นเลย